ที่หอประชุมเล็กมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาและรถจักรยานให้น้องจัดโดยสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาโดยโครงการนี้ค่ะประกอบไปด้วย2กิจกรรมหลักได้แก่โครงการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน 190 คนเพื่อช่วยให้นักเรียนได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องสร้างขวัญกำลังใจแก่นักเรียนสนับสนุนนโยบายสภากาชาดไทยในการสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือทุนการศึกษาตลอดจนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับภารกิจและบทบาทหน้าที่ของสภากาชาดไทยและโครงการกาชาดยะลาปันสุขมอบรถจักรยานให้น้องจำนวน 125 คันเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางไปโรงเรียนของนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลช่วยลดปัญหาการขาดเรียนและส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียมตลอดจนส่งเสริมการออกกำลังกายและสุขภาพที่ดีของนักเรียนขณะที่นักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาและรถจักรยานค่ะต่างก็รู้สึกดีใจและขอบคุณทางจังหวัดยะลาสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาและส่วนที่เกี่ยวข้องโดยทุนและรถจักรยานที่ได้รับในครั้งนี้จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะ